เบาดีเบาดี เบาดีเบาดี
ไม่หยังตัวนี้ 400 เขาเจ้าว่า400ไว้ผู้กลัวเขาเจ้าเบิ่งนี่
นี่เด้บั้งไฟนี่เด้พ่อใหญ่นี่
เอาได้ทั้งขา
หัวด้านซ้ายด้านขวา
อีกได้อีก100บั้งไฟนี่ยาว
300บ่
310แล้ว นี่เด้บั้งไฟนี่ 70หรือ80
สูสีกับเลข400เรื่องอื่นใครมันบอกว่า 420นะ ไปมึง นะ ก้นวันก้นจอยแล้วก้นจน ไปเงินจงโชคดี 3 2 2 1 ไป การแข่งขัน ถือว่าดีมาก
ไป นั่นคู่หน่อย
ตีเส้นผิดเส้นถูก จังหวะสุดท้ายพอดำพื้น
เป็นไงครับ เห็นบ่
เห็นจ้ะ
สมบูรณ์บ่
หางดี ให้ความสนใจด้วย องศาตรง
เบาอยู่ด้วยเบรกอยู่เนาะ
ขออยู่คอยหมุนตีเป็นว่าแค่
หมุนแบบนี้
เบา
ก็บ่ขวาง
โจโลโจโลลงอยู่บังหันเนาะ
ลงอยู่หันเป็นระยานบ่หัน โจโลลง ไป
แม่นจ้ะแม่นแม่น
องศางามองศางาม
120ผ่านไป
ทางดีป่ะ
จ้ะ ลงดีอยู่
ชัดบ่ครับ
ชัดจ้ะ
เบา
เขาควันมันบ่ล่างๆ
เบาครับ
เห็นบ่
เห็นจ้ะ
ตาข่อยคือแม่นบ่เห็นนำ ขนาดในมือข่อยยังบ่เห็นอยู่
เบาอยู่
เป็นจังได๋ล่
ะ จ้า
ได้ 400 เท่าไหร่
400 อีหยัง
อัน 400 กว่าบ่นี่ คิดว่า
อุ้ย หนูบ่ฮู้ว่ามันสูงบ่สูง แต่ว่าแนมแต่นำนี่ก็น่าสิสูงอยู่นะ
บ่
สูง สูง
บ่
ครับ ทางกองอำนวยการนะครับ ส่งรถวีเวอร์มารับคนไปลงด้วย ขอความช่วยเหลือด้วย รถพยาบาล ครับ ขออากาศ ขออากาศด้วยนะครับ ขออากาศด้วย
เป็นลมเลยบ่
เอาทาง อสม. เฮาไปแน่ ไปแน่ เร็วๆๆ เอารถวีเวอร์มานำ ไป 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 ไป
เบิ่งอันกล้องอันพวกอันเขาเจ้ามานี่ได้ยังนี่ เห็นแล้วบ่ กรรมการบ่พากนี่ มันพากแต่คนป่วย
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
แม่น คนไปลงไฟเจ้านี่ล่ะ
เอา 50 ให้พ่อใหญ่ไปเบิ่ง เอา ช่วยกัน ช่วยกันไว้ พ่อใหญ่เข้าไป
มันไปลงมาไฟเจ้าล่ะ
พ่อใหญ่
ไปเบียดมือ
อุ้ย
เจ้าบั้งไฟอยู่ไสมาใส่ เห็นแล้วบ่อีหล่า
เห็นอยู่จ้ะ
โอ้ ตอนนี้เห็นอยู่ ตลอดเนาะเพิ่น เห็นตลอด
เบาตลอด
ครับ คุณว่าทุกอย่างอากาศนะครับ เบิ่งกันเรื่องของโรงพยาบาลของเบื้องต้นนะครับ เบาดี เบาดี
ไม่หยังตัวนี้
สีลม สีลม สีลมของ
สีลม สีลม สีลมได้อยู่บ่
อันนี้นะคะ อันเทิงฟ้านี่
พี่อ้ายบักเฒ่าเนาะ
ตัวนี้ของอีหยังนี่ เทิงฟ้านี่
หางมันก็อยู่กลางเนี่ยท่าน หางมันก็อยู่กลาง
เขาบ่บอกเวลาดิ นายก
แล้วก็บอกดอก ผู้ก็ได้
เออ
200
เออ เบาดี เบาดีล่ะ
ผ่านอยู่หรอ
ผ่านอยู่
ที่ 300
290 พัน
ลงดีขนาด
เออ
แม่นค่ะ อยู่สูงเลย
เบาดี
จ้า บ่เห็นได้เด้
อันแนมปลายกล้องเลยค่ะ มันสิอยู่ระหว่าง
290 อยู่ประมาณอยู่ 50 องศา 60 องศาเนี่ย
400 ไผล่ะ
เหรอ
400
เขาเจ้าว่า 400 ไว้ ผู้กลัวเขาเจ้าเบิ่งนี่
นี่เด้ ไฟนี่เด้ เขาใหญ่นี่
เอาได้
หัวด้านซ้ายด้านขวา
อีกได้อีก 100 หนึ่ง ไฟนี่ยัง
300 บ่
310 แล้ว นี่บั้งไฟนี่
บั้งไฟ
70 หรือ 80
สูสีกับเลข 400 นะครับ เรื่องอึ่งไข่นั่นมันบ่ฮอดดอก 420 น่ะ
340
อย่าไปตั๋วกัน
ประมาณ 400 คือว่านั่น
อึ่งไข่เจ้าเสียแหละนายก
มันสู้ ส.แทรกเตอร์บ่ได้ว่าซั่น
แต่ว่า
นี่ผ่านอยู่ 350 จากนั้นมาก็ 50 60 ประมาณนี้
โอ้ เบียดได้ 420 นี่ คิดว่าเบียดนี่
57
60 ผ่านไป
เออ 360
360 ผ่านไปแล้ว ได้ 57 มาได้นี่ 5,000
ได้ 57 ดิ
ครับ
โอ้ เก่งเนาะ เก่งกว่าช่างเด้นี่
80 ผ่านไป
80 ผ่านไป
90 ผ่านไป บ่ฮอดดอก 20 น่ะ อย่าไปตั๋วกัน 400 ผ่านไป
400 ผ่านไป
เออ อะไร
ติดร่ม
นะ เบิ่งกันไปนะครับ ตามมา ตึ้ม 417
417